ครับ
และนะคนตายเป็นทหารคือจ่าพันธ์ซึ่งตอนนั้นบอกถอยหลังไปและไปชนกับผู้หญิงของโต๊ะข้างหลังและเขาเป็นที่ปรึกษากตตรคลิปสุดท้ายของจ่าพันธ์หรือจ่าสิบเอกโรจนพลนะคะ ไปสังสรรค์กันกับเพื่อนที่ผับซึ่งวันนี้ยังไม่มีคำสั่งออกมาเลยว่าผับนี้จะต้องรับโทษยังไงว่าปิดตีสี่ตีห้า
อืม
อันนั้นเรื่องนั้นเดี๋ยวว่าไปก่อนแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือวันนี้ครอบครัวได้หลักฐานสำคัญมาบอกเรื่องนี้มันมีอะไรงุบงิบงุบงิบมีคนแอบทำลายหลักฐานคุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องก่อนจ่าพันธ์ที่ถูกยิงเสียชีวิตค่ะ โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยหลักฐานสำคัญคือกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิด
ด้านนอกที่บอกว่ายิงกันแล้วก็หนีตายกันจ้าละหวั่นคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยครอบครัวบอกว่าคนก่อเหตุคือทางด้านของ ที่เขาบอกเป็นอะไรที่ปรึกษากตตรคุณจักริดใช่ไหม
อ่า ครับ
คุณจักริดก็มามอบตัวแต่คุณจักริดก็ได้รับการปล่อยตัวไปครอบครัวบอกยังไม่ได้รู้ความจริงอะไรเลยว่าเกิดเรื่องอะไรฟังเสียงยังไม่ได้ฟังเลยจำได้ไหมวันนั้นนักข่าวไปรอที่โรงพักตำรวจรีบนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังจักริดไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรสักแอะ
อืม
วันนี้หลักฐานสำคัญที่ครอบครัวได้มาคือหลักฐานตอนที่ยิงกันในผับคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดมันต้องมี
ขวามืออ่ะทีมงานที่เขาบอกครอบครัวเนี่ยของจ่าพันเองต้องไปร้องคุณกันจอมพลังเพราะอะไรรู้ไหมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ยินเสียงปืน แล้วบอกอันนี้แหละเป็นหลักฐานสำคัญที่ ยังไงก็ตามเขาต้องใช้สู้คดี
อืม
แล้วกล้องวงจรปิดนอกจากหน้าร้านแล้วในร้านผับทุกผับมีกล้องวงจรปิดหมดฮะแต่วันนี้ข้อมูลสำคัญคือเห็นมีบอกว่ามีคลิปคลิปหนึ่งกล้องวงจรปิดภายในผับถูกชายปริศนา แกะทิ้งไปหมดแล้ว จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นมีการบอกว่าคนเนี่ยมีการเข้ามาถอดกล้องวงจรปิด นี่
ทีมงานเปิดขึ้นมาเต็มๆนิดนึงค่ะอันนี้ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้กล้องวงจรปิดที่ผับคือสิ่งที่จะตอบคำถามทั้งหมดว่าใครเริ่มก่อนแต่อยู่ดีๆมีคนปีนขึ้นไปแล้วไปเก็บกล้องวงจรปิดไปแล้ว
เอา memory ออกไปหมดเลย
คือถ้าเป็นตำรวจปกตินะปกตินะถ้าเก็บวงจรปิดมาแล้วตำรวจปิดคดีได้หลักฐานนะเขาไม่เก็บเขาก็ต้องอ่ะให้ญาติดูเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อให้สื่อไม่ได้ดูญาติก็ต้องได้ดูแต่เหตุการณ์นี้ญาติบอกไม่ได้ดูเลยกล้องวงจรปิดแล้ววันนี้คนตายก็จะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่าเพราะฝั่งของคนก่อเหตุเองเป็นที่ปรึกษากตตรหัวหินมาก่อนค่ะ
อืม อืม
วันนี้พอได้หลักฐานนี้มาเลยมาร้องกับคุณกันจอมพลังได้คุยกับคุณกิติพงศ์นะคะคุณพ่อก็บอกว่าผมก็กังวลเรื่องความปลอดภัยของคนในครอบครัวทั้งหมดคุณพ่อบอกด้วยวันนี้ตอนที่พา นำร่างของลูกเนี่ยมาผ่าชันสูตรได้เห็นศพจริงๆลูกโดนยิงพรุนนะคะในวงจรปิดเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงปืนเนี่ยไม่กี่นัดแต่เข้าทุกนัดเพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้จำคลิปของจักริดตอนซ้อมยิงปืนได้ใช่ไหมเป็นคนยิงปืนแม่นยิงลูกผมอะร่างพรุนไปหมด
ครับ
มันเกินจะรับไหวพูดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้ก็ได้รับการประกันตัวออกมาง่ายดายอาจจะเป็นเพราะเขามีบารมีมากกลัวว่าลูกจะไม่ได้รับความเป็นธรรมฟังเสียงคุณพ่อดูก่อนค่ะ
ผมระแวงก็คือความปลอดภัยของครอบครัวผมนะครับหลังจากที่ผมเสียลูกชายไปแล้วเนี่ยนะครับความระแวงเป็นธรรมดาอยู่แล้วฮะผมก็อยากทราบเหมือนกับที่คุณคุณกันเรียนมาเมื่อสักครู่นะว่าเขามาทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับลูกผมกว่าจะเลี้ยงโตมาได้ขนาดนี้ ผม มันไม่รู้จะพูดยังไงฮะมันตันจนผมพาลูกมาผ่าที่โรงพยาบาลตำรวจ ผมเห็นรอยกระสุนลูกที่โดนผมอยากจะให้ไม่อยากให้ลอยนวลครับอยากให้อยากให้ถึงที่สุดครับ นี่คือความต้องการของผม
เห็นว่าผู้ก่อเหตุได้ประกันการประกันตัวมาแล้ว
ครับประกันตัวชั้นศาลออกแล้วครับ
ตรงนี้เรามองว่ายังไงฮะ
ผมมองว่าเขาคงมีบารมีอะไรมากมายเขาถึงทำได้ขนาดนี้นะครับแต่ชั้นศาลเราไม่อาจไปยุ่งเกี่ยวเขาได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะก็เลยครับตรงนี้ผมอยากขอความเป็นธรรมอะไรประมาณนี้ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมแล้ววันนี้คุณกันจอมพลังเองที่พาคุณพ่อเนี่ยไปที่ทบกองทัพบกเนี่ยเพื่อให้ดูแลด้วยเพราะว่าลูกเขาที่ตายไปก็เป็นทหารถูกไหมฮะ
ค่ะ
ให้ดูแลเรื่องของงานศพเรื่องของสวัสดิการอะไรต่างๆแล้ววันนี้คุณกันจอมพลังบอกเรื่องคดีเบื้องต้นมีการพูดคุยกับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดแล้วซึ่งจะเปลี่ยนในส่วนของคนที่ดูแลทางคดีและคนที่ใกล้ชิดกับฝ่ายคนก่อเหตุคือจักริดออกให้หมดเพราะอย่าลืมนะฮะคุณจักริดเองเนี่ยคนที่เป็นคนก่อเหตุเป็นที่ปรึกษากตตรสภ.หัวหิน
ค่ะ
ซึ่งผับที่เกิดเหตุที่มีการยิงกันตายสภ.หัวหินก็เป็นคนทำคดีคุณการบอกว่าก็เลยให้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยให้เอาคนตำรวจที่ใกล้ชิดที่ทำคดีออกไปให้หมดห้ามมายุ่งเกี่ยวกับคดีโดยเด็ดขาดส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดที่บอกว่ามีคนนิรนามคนปริศนามาถอดไปหรือมีตำรวจพาคนที่เอากล้องวงจรปิดออกจากพื้นที่ต้องเอากลับมาทั้งหมด ซึ่งคุณการบอกวันนี้มาร้องกับทบกองทัพบกกองทัพบกจะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของคดีนี้ด้วยลองฟังเสียงคุณกันจอมพลังดูฮะ
ครับก็เมื่อกี้คุยกับทางกองทัพบกแล้วก็ตัวแทนของหลายๆคนเนี่ยที่ตัวแทนของกองทัพบกมาหลายคนนะก็ให้ความเชื่อมั่นให้ความมั่นใจเลยว่ายังไงกองทัพก็ไม่มีทางทิ้งครอบครัวของทหารนะจะให้เป็นทหารยศใหญ่ยศผู้น้อยไม่มีคำว่าทอดทิ้งอยากได้อะไรเขา support ช่วยเหลือทั้งหมดนะครับเมื่อกี้เนี่ยทางคุณพ่อเนี่ยเขาอยากได้เรื่องของความปลอดภัยกับในส่วนของนักกฎหมายเดี๋ยวทางกองทัพจะจัดการให้ในส่วนของทางคดีเมื่อกี้ก็คุยกับทางท่านผู้บัญชาการแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนคนที่ดูแลคดี นะครับก็เดี๋ยวเอาคนใหม่มาแล้วก็คนที่มีความใกล้ชิดกับฝั่งผู้ก่อเหตุ เปลี่ยนห้ามยุ่ง นะครับแล้วก็ใครที่เอากล้องวงจรปิดไปหรือคนที่บอกว่ามีตำรวจไปพาคนหนึ่งที่เอากล้องออกจากพื้นที่ เดี๋ยวต้องไปหาตัวกันให้หมดนะครับแต่ทางทหารช่วยเหลือเต็มที่นะครับ
คือวันนี้เนี่ยต้องพึ่งกองทัพก่อนนะคะเพราะเหตุการณ์นี้ไม่รู้ว่าจะมีอิทธิพลไหมแล้วก็ให้ทางกองทัพประสานไปทางภูธรภาคเจ็ด
ครับ
ส่งไปถึงสภ.เมืองหัวหินว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีการช่วยกันอย่างแน่นอนคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยทางด้านของครอบครัวบอกมันมีหลักฐานสำคัญคือกล้องวงจรปิดวินาทีที่จักริดออกมายิงไม่ได้ยิงจ่าพันตายในผับแล้วหยุดแค่นั้น
อืม
เพื่อนจ่าพันน่ะเขาก็พยายามที่จะมาช่วยนึกออกใช่ไหมไอ้กล้องที่มันมีเสียงบอกเฮ้ยไอ้พันโดนยิง จักริดยังจะเดินไล่ยิงเพื่อนเขาอีกนะคะ
อ้าว
ภาพที่เห็นคือยิงในผับแล้วนะอันนี้คือเดินออกมาข้างนอกและเหมือนกับจะยิงอีกไอ้พันเนี่ยโดนยิงไปละตอนนั้นคนในเหตุการณ์บอกเดินตามมาแล้วก็จะยิงซ้ำอีกเพื่อข่มขู่ไม่ให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาช่วยล่าสุดวันนี้เราเดินทางไปที่บ้านของจักริดก็หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปอันนี้คือเมื่อเขามอบตัวก็เป็นขั้นตอนนะคะดุลพินิจของศาลว่าไม่ได้มีพฤติการจะหลบหนีจากการสอบถามคนแถวนั้นเขาบอกอ๋อปกติจักริดเองเขาก็ไม่ใช่คนมีเรื่องมีราวกับใครนะส่วนเรื่องปืนที่เห็นว่ามีการซ้อมยิงปืนอันนี้ไม่เคยยิงอยู่ในพื้นที่แถวบ้าน
อืม
คือถ้าจะยิงก็ไปยิงตามสนามยิงปืนก็ตกใจไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ได้เพราะปกติแล้วก็เป็นคนนิสัยดีไม่ใช่คนใจร้อน
วันนี้เราเห็นเขาตั้งแต่เด็กเลยไหมพี่
ไม่เพิ่งมาอยู่เหมือนกันเพิ่งมาเช่าอยู่
ไม่ผมผมเพิ่งมาอยู่ได้สิบกว่าปีเอง
อ๋อ สิบกว่าปีเอาตอน
เพิ่งมาเช่าอยู่
เอาแล้วพี่รู้จักไหมเซน
ก็รู้จักอยู่
รู้จักแบบเพื่อนๆไม่ไม่ได้สนิทและมากมายครับ
ไม่ได้สนิทอะไร
อ๋อเขาดูเป็นเป็นคนยังไงเขามีปืนเหรอพี่
ก็
ดีอะ
ก็นิสัยเขาก็เป็นคนดีนะเขาไม่ได้
นิสัยเขาดีนะเป็นคนใจเย็น
อ๋อ
คนเจ้าอารมณ์ด้วย
ไม่ได้ อ่า
ไม่ได้เจ้าอารมณ์ไม่ได้ใจร้อนอะไรเหรอ
ไม่ไม่ไม่ friendly มากเลยเป็น
ใช่
friendly มากเลย
เป็นคนที่ว่ารักเพื่อนรักฝูงมาก
ใช่
เคยเห็นก็ถือปืนไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
เอาแล้วเรื่องมีเรื่องมีราวอะไรกับใครในนี้มีบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ค่ะ
โอ้แล้วพี่เห็นข่าวหรือยัง
ก็เห็นแล้วก็ยังคิดรู้ว่ามันไม่น่าใช่อ่ะ
อ๋อ ไอ้ข่าวข่าวข่าวนี่ไง
ที่ยิงกันในผับอ่ะพี่
ใช่
เขาผมยังคิดเลยว่าไม่น่าจะเป็นแบบนี้
อ๋อเซนเซ แต่เซนเดียวกันใช่ไหม
เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะ
ก็
ทำ
ใช่ไงก็ไม่
ก็ยังว่าแล้ว
แบบนี้
คิดว่าเขาจะยิง
ทำไมเขา ทำได้ไงเ
มันมัน
อ๋อ
ขาเป็นคนนิสัยดีอะแล้วเขาไม่ใช่เจ้าอารมณ์
คิดก็ก็ ผมในใจผมยังคิดว่า
นี่วันนี้คุณกันจอมพลังเลยบอกว่าต้องเปลี่ยนพนักงานสอบสวนต้องเปลี่ยนคนที่เป็นตำรวจมาทำคดีนี้ที่ไปรู้จักกับคุณจักริดคนก่อเหตุเพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิด
อืม
ออกไปหมดแล้ว
อืม
แล้วก็วงจรปิดข้างนอกที่ถ่ายเนี่ยคือไม่ได้เป็นเหตุการณ์ในผับนะกล้องวงจรปิดในผับยังไม่มีนะฮะตอนนี้
ใช่ คือวงจรปิดข้างนอกเนี่ยเป็นอันที่นักข่าวเนี่ยไปหากันมา
แล้วเป็นตอนที่จักริดไล่ยิงเพื่อนของจ่าพันด้านนอกนะฮะคุณผู้ชมแต่ไอ้กล้องวงจรปิดภายในผับเวลาไปเที่ยวผับอ่ะมันจะมีกล้องวงจรปิดในผับอยู่แล้วทุกผับเลยแหละ
เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้คลิปมือถือตอนที่โดนยิงอ่ะคือจ่าพันยังอยู่ข้างในนะคะ
เออ
เออ
แล้วก็วงจรปิดในผับไม่มีมีแต่คลิปที่เพื่อนเขาถ่ายเอาไว้แล้วกะว่าจะถ่ายเล่นแบบสนุกสนุกด้วยวันนี้คุณกันจอมพลังเลยบอก กล้องวงจรปิดในผับมีหรือยัง
อืม
แล้วอยู่ไหนตำรวจได้ให้ญาติเขาดูไหม เลยต้องไปร้องกับทบแล้วก็ร้องกับผู้บัญชาการภาคเจ็ดบอกว่า เอาออกไปให้หมดนะสำหรับคนที่รู้จักกับคนก่อเหตุไม่อย่างนั้นครอบครัวเขาก็หวั่นว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย